พร้อมสุดๆนะคะอ่ะ by the way ก็สองวันนี้นะคะที่บอกว่าเป็นการอุ่นเครื่องค่ะ เราจะมีความพร้อมระดับหนึ่ง อันนี้เรามั่นใจว่าเรามีความพร้อมระดับหนึ่งนะคะ เพราะว่างานลอยกระทง อยู่ในงานเทศกาลระดับโลกนะคะ
อืม
ใครไม่รู้ว่าระดับโลกเราบอกเลยงานลอยกระทงสุโขทัยคือระดับโลกนะคะ แล้วก็เรื่องของนวัตกรรมอาหารอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นระดับนานาชาตินะคะต้องบอกก่อนนะคะ แล้วก็ตอนนี้อาจารย์เป็น คณบดี
ความความรู้ความสามารถของผู้ประกอบการนะครับในเรื่องของการอาหารโดยที่เราให้ความรู้กับผู้ประกอบการและอาหารนะครับโดยเติมวิธี เอาผูกไว้ก่อนก็มีตังค์แค่นี้ แต่เราก็ต้องอย่าลืมว่าจะมีคนบางกลุ่มนะครับซึ่งมากขึ้นเรื่อยๆแล้วตอนนี้ว่าคนบางกลุ่มที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากโควิดเนี่ยทุกคน มีความใส่ใจเรื่องสุขภาพถ้าสังเกตนะครับ อาหารเสริมอะไรต่างๆเนี่ยอาหารที่เพิ่มเพิ่มความภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายลดไม่เป็นหวัดนู่นนี่นั่นเนี่ย ตอนนี้ถ้าดู TikTok เต็มไปหมดนะคนเริ่มหันมาดูแล ใส่ใจกับสุขภาพมากขึ้น แกสโตโน มี่อะไรเงี้ยกว่าจะออกมาได้อะไรที่มันทำให้ลื่นปากเอาคำสองคำอะไรเงี้ยมันจะทำให้เราดูแบบมี cool มากขึ้นอ่ะก็คนจะมีคนลงทุนก็จะสนใจกับสุโขทัยเมื่อสุโขทัยมี gastronomy tourism ใช่ไหมครับแล้วก็เรื่องของแน่นอนเรื่องของการพัฒนาคนในพื้นที่ซึ่งพี่ๆเนี่ยเป็นหัวหอก ที่จะนำไปซึ่งการพัฒนาเนี่ย community development เนี่ยนะครับก็คือการพัฒนาชุมชนการพัฒนากลุ่มคนในพื้นที่ เฮ้ยตอนนี้เราต้องพอพูดถึง จี ไอ ของน้ำตาลเรารู้แล้วว่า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 มันอะไรจริงๆอ่ะ ถ้าพี่อยาก advance กว่านั้นอีก เขาพูดถึง